ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ เราก็กลับมาอยู่ในเกม Sword Master Story กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำตัวละครอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือจะมีตัวละครที่จะมาแนะนำถึง สาม ตัวละครด้วยกันนะครับ ตัวละครที่จะมาแนะนำวันนี้ก็จะมีน้องคาลิเซียนะครับธาตุไฟสายเวทนะครับ ตัว ห้า ดาวตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวที่ สอง จะเป็นไกอานะครับธาตุใบไม้หรือว่าธาตุเอ่อธาตุดินก็ได้นะครับ แต่หลายคนอาจจะเรียกธาตุดินหรือว่าเรียกใบไม้ก็ได้นะครับ ไกอาเป็น ห้า ดาวเหมือนกันนะครับ สายโจมตีมือธนูนะครับ สายโจมตีกายภาพนะครับ ส่วนเอเรสนะครับ เอเรสนี่ก็ ห้า ดาวเหมือนกัน เป็นธาตุแสงนะครับ เป็นนักรบเนาะ สายโจมตีกายภาพเหมือนกันนะครับ เรามาดูที่ตัวแรกน้องคาลิเซียนะครับ ของสวมใส่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่เซตสามดาวอยู่ เพราะว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี รองนะครับ ตอนแรกเป็น ไอ ดี หลักนั่นแหละนะครับ แต่พอ ไอ ดี รองผมไปสุ่มได้น้อง ยู อี มา ผมก็เลยไปเล่นเอ่อ ไอ ดี นั้นเป็น ไอ ดี หลักแทนนะครับ ไอ ดี นี้ก็เลยเป็น ไอ ดี รองแทนนะครับ มาดูที่คาลิเซียนะครับ นักเวทของเรานั่นเองเนาะ มาดูที่ status กันก่อนนะครับ ของสวมใส่ก็เป็นเซตสามดาวอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ โจมตีตอนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด นะครับ บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าพลังป้องกันอยู่ที่ สองพันแปดสิบหก พลังชีวิตอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ โอกาสทำ critical เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันต้านคิจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ option อะไรให้ชุดเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าอย่างอื่นก็มีประมาณนี้นะครับ เด่นมาที่ค่าแม่นยำนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการหลบหลีกเนี่ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนค่าอื่นๆก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมากนักนะครับ เพราะว่ายังอัพตัวน้องเขาไม่สุดนะครับ มาดูในส่วนของ skill กันบ้างว่า skill ของน้องนะครับทำอะไรได้บ้าง skill แรกนะครับจะเป็นการเรียกอุกกาบาตออกมาโจมตีนะครับที่เลเวล สิบแปด ตอนนี้ความเสียหายทำได้คือ สี่พันหกร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของการโจมตีแล้วก็ทำให้ stun เป็นเวลา ห้า วิเหมือนกันนะครับ ส่วน passive นะครับ passive สร้างความเสียหายนะครับ อันนี้เขาจะเพิ่มความเสียหายจากการทำ critical หรือว่าการโจมตีแบบ critical นะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ passive อันต่อมาการโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เลเวล สิบสาม นะส่วน passive อันนี้นะครับเมื่อโจมตีมีโอกาสตอนนี้ที่เลเวล สิบแปด มีโอกาสอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกอุกกาบาตออกมาโจมตีด้วยนะครับ จะสร้างความเสียหาย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีเนาะ ก็คือเวลาน้องเขาโจมตีอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาโจมตีปกติโดยไม่ใช้ skill เนี่ย เขาจะมีโอกาส เอ่อ เปอร์เซ็นต์ตามนี้เลย ก็คือ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกอุกกาบาตออกมาโจมตีใส่กลุ่ม monster ด้วยนะครับ ส่วน skill passive สุดท้ายหัวใจมังกร พลังชีวิตและโอกาสทำ critical เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เลเวล สิบเอ็ด นะครับพลังชีวิตแล้วก็โอกาสทำให้ติด critical เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน skill support นะครับที่ติดตัวของสายต่อสู้หรือว่าติดตัวของทุกตัวละครก็จะคล้ายๆกันนะครับน้องคาริเซียเนี่ยเขาก็เป็นสายโจมตีเหมือนกัน ก็จะมีทั้งการเพิ่มการโจมตี เพิ่มการป้องกันเพิ่มพลังชีวิตนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสการทำ critical นะครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายการทำ critical ด้วยณตอนนี้อัพสองอย่างสุดท้ายไว้ที่เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับเงินหมดพอดี ตัวที่สองไกอานะครับไกอาเนี่ยเขาเป็นสาย โจมตีกายภาพนะครับอันนี้ก็จะไม่โจมตีเร็วสักเท่าไหร่นะครับจะเป็นสายโจมตีกายภาพนะครับ ชุดเซตที่ใส่ก็ตอนนี้ก็เหมือนกันครับเป็นเซตสามดาวเหมือนกันเนาะยังไม่มีชุดเซตสี่ดาวห้าดาวใส่เนาะเราไปดู status แล้วก็ skill โดยรวมของน้องไกอากันดีกว่านะครับมาดูที่ status ก่อนเลยตอนนี้โจมตีอยู่ที่ ห้าพันแปดสิบสอง นะครับป้องกันอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย พลังชีวิตอยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับโอกาสทำติด critical นะครับอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต้าน cri นะครับต้าน cri อยู่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากการทำ critical เนี่ย สองร้อยสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเจาะทะลวงอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ความแม่นยำสูงมากๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นมือธนูเนาะความแม่นยำสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการหลบหลีกก็สูงอยู่พอสมควรก็คือ สี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูในส่วนของ skill นะครับ Sonic Slash ตามชื่อเลย Sonic ก็คือความเร็วแสงนั่นเองนะครับเขาจะสร้างความเสียหาย เจ็ดพันเปอร์เซ็นต์ เนาะของการโจมตีด้วยความเร็วแสงเป็นเวลาหนึ่งวินาทีนะครับท่านี้ก็สร้างความเสียหายได้ประมาณนึงนะครับส่วน passive passive เนี่ยจะยิงลูกศรเจาะทะลวงหรือว่าโดนศัตรูสองตัวนั่นเองเนาะ โอกาสทำให้ติด critical เนี่ยเพิ่มขึ้นคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ passive ความเสียหายที่ได้รับจากธาตุใบไม้ลดลงนะครับก็คือเขาจะโดน monster หรือว่าบอสที่เป็นธาตุเดียวกับเขาหรือว่าธาตุใบไม้เนี่ยลดลงนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเลเวลเจ็ดตอนนี้นะครับ ถ้าอัพต่อไปก็เป็น สิบแปด เอ่อ สิบเจ็ด สิบแปด อ่าหมดพอดีนะครับ passive อันต่อมาการโจมตีของมือธนูบวก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่ามีสายธนูนะครับอยู่ในปาร์ตี้เดียวกับน้องไกอาด้วยการโจมตีของมือธนูตัวนั้นนะครับจะเพิ่มอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเลเวลสิบตอนนี้นะครับ passive อันสุดท้ายนะครับอันนี้จะเพิ่มการเจาะทะลวง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเลเวลหกนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับอ่าอันนี้เป็น status ติดตัวนะครับ ก็จะมีการโจมตีการป้องกันเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มโอกาส critical แล้วก็เพิ่มความเสียหายจากการทำ critical เหมือนกัน ส่วนชุดของน้องไกอานะครับก็จะมีชุดเดียวเหมือนกันเลยเนาะมีชุดเดียวชุดเดิมๆเลย แล้วก็มาถึงเอเรสนะครับห้าดาวเอเรสเนาะเป็นสายกายภาพนะครับเป็นสายโจมตีกายภาพระยะประชิดเนาะเซตที่หาใส่ให้เขาได้ก็ประมาณนี้นะครับเซตเลเวลสี่แล้วก็มีเกราะเลเวลห้า หนึ่งตัวนะครับ มาดูที่ status เริ่มต้นนะครับตอนนี้เนาะที่เลเวลเก้าสิบนะครับโจมตีอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับป้องกันอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย พลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพั สองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ โอกาสติด critical สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต้าน cri อยู่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้เลย ส่วนการได้รับบาดเจ็บการทำ critical นะครับ อยู่ที่ สองร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจาะทะลวงอยู่ สามสิบเอ็ดจุดหก ความแม่นยำ หนึ่งร้อยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลบหลีกอยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้า นะครับ ส่วน skill อันแรกนะครับ skill เร่งรีบเนาะเขาจะเพิ่มความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็การโจมตีจะเพิ่มตามขึ้นด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบสอง วิด้วยกัน เขาจะได้ทั้งความเร็วการโจมตี แล้วก็พลังการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วน passive นะครับ อันนี้ passive อันแรกเขาจะบล็อกความเสียหายทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะครับ และการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เป็นตัวที่หลายๆคนก็นิยมใช้ใน พี วี พี เนาะ เพราะว่า พี วี พี เนี่ยเขาใช้ skill ไม่ได้ใช่ไหม แต่เมื่อ เอเรส ลง พี วี พี ก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ เพราะว่ามี skill บล็อกความเสียหายแล้วก็การโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ passive อันต่อมานะครับ อันนี้จะเพิ่มพลังชีวิตให้กับเอเรสนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เลเวล สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็การโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ การเจาะทะลวงเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเอ่อเอเรสจึงเป็นตัวที่นิยมใช้ใน พี วี พี เพราะ passive ติดตัวของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจาะทะลวง การเพิ่มการโจมตี เพิ่มพลังชีวิตนะครับ หลายๆคนก็เลือกเอเรสลงทีม พี วี พี เหมือนกันนะครับ ส่วน status ติดตัวเหมือนเดิมเลย เพิ่มพลังการโจมตี พลังป้องกัน เพิ่มพลังชีวิตนะครับ เพิ่มโอกาสติด critical นะครับ เพิ่มความเสียหายจาก critical เหมือนกัน ส่วนชุดก็จะมีชุดเดียวเหมือนกันเลยนะครับ เอเรสจะมีชุดเดียวเลยเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับ สามตัวละครก็ไม่มีอะไรที่โดดเด่นมากนะครับ น้องคาเลเซียกับไกอาเนี่ย ก็ยังติดเอ่อ top tier นะครับ แต่อันดับไม่สูงเนาะ อยู่กลางๆนะครับ ส่วนเอเรสเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ก็ไม่สูงสุดนะครับ จะอยู่ประมาณ rank S นะครับ ไม่ถึง เอส เอส เนาะ แต่ก็เป็นตัวละครที่หลายๆคนนิยมใช้ใน พี วี พี อย่างที่บอกไปนะครับ เพราะว่า passive เขาอำนวยมากในการ พี วี พี เนาะ แล้วเราก็ไป เดี๋ยวพาไปดูการต่อสู้เหมือนเดิมนะครับ ไปดู damage เนาะ อันนี้ความยากอยู่ที่ระดับ สาม นะครับ อยู่ระดับง่ายเลย ซี พี ของทีม เอาตัวละครลงแค่ สี่ ตัวละครนะครับ ไม่เอาตัว heal ลง โอเค เราไปเริ่มกันเลย ท่านผู้ชมสังเกตทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็น damage ของแต่ละคนนะครับ ของแต่ละตัวละครที่ทำได้นะครับ ณ ตอนนี้เนาะ มาดูกันอีกรอบนะครับ สังเกตทางด้านซ้ายนะครับ damage ที่คาลิเซียทำได้ก็คือ สามแสนสองหมื่น นะครับ ไกอาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น นะครับ ส่วนเอเรสอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ ถือว่า damage ไม่เลวเลยนะครับ สำหรับตัวละครที่ยังอัพไม่สุดและอัพไม่เต็มนะครับ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการแนะนำตัวละคร สาม ตัวละครด้วยกันของคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังจะตัดสินใจเลือกใช้ตัวละครนะครับ ว่าตัวไหนเหมาะสมกับอะไรใช้กับทีมไหนนะครับ คลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย